สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักกษัตริย์ปีมะเส็งนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าคนเกิดปีมะเส็งนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับทั้งในเรื่องของดวงชะตาการงานการเงินและความรักครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตาครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะเส็งครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าคนเกิดปีมะเส็งนั้นนะครับไพ่แปดดาบจะพูดถึงคนเกิดปีมะเส็งเจอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงชะตาการงานเจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆบางท่านตกงานบางท่านต้องย้ายงานบางท่านเจอการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้คนเกิดปีมะเส็งจำต้องสละหรือว่าละทิ้ง สิ่งเก่าๆบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับเอาละครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะเส็งก็ว่าได้นะครับอาจจะต้องมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับต้องละทิ้งสิ่งเดิมๆสิ่งที่เคยทำแล้วอาจจะไม่ทำให้คุณนั้นก้าวไปข้างหน้าได้หรือทำแล้วมีปัญหาหรืออยู่แล้วไม่มีความสุขนะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนั้นเรียกได้ว่าคนเกิดปีมะเส็งจะต้องเปลี่ยนวิถีเดิมนะครับแล้วก็ก้าวสู่อะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ส่วนไพ่สองดาบนั้นจะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะเส็งว่าเรียกได้ว่าให้ระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่จะเข้ามาทำให้ลังเลใจโลเลนะครับตัดสินใจลำบากช่วงนี้คนเกิดปีมะเส็งนะครับจิตใจสับสนว้าวุ่นเพราะฉะนั้นแล้วจะคิดจะตัดสินใจอะไรจะต้องใช้สตินะครับแล้วก็ค่อยๆคิดนะครับเอาปัญญานะครับนำหน้าเพื่อที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปให้ได้นะครับเอาใจช่วยคนเกิดปีมะเส็งในเรื่องของดวงชะตาการงานนะครับขอให้ผ่านในเรื่องของดวงชะตาการงานนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ไปได้ด้วยพลังใจและสติปัญญาของท่านครับเอาใจช่วยครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปแล้วเรามาดูดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเส็งกันบ้างมาดูซิว่าดวงชะตาการงานอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเส็งล่ะจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักกษัตริย์ปีมะเส็งนะครับหรือว่าปีงูนั่นเองนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเส็งครับไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเส็งว่าเรื่องของการเงินต้องบอกว่าการเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเงินเข้ามาการเงินคล่องตัวมากขึ้นนะครับมีเงินที่จะพอใช้จ่ายต่างๆสามารถจัดการกับปัญหาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงบางท่านที่มีภาระหนี้สินก็จะสามารถเคลียร์หนี้สินบางส่วนได้ปิดหนี้ปิดสินบางส่วนได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ราชาแห่งคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเส็งครับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในดวงชะตาการเงินกำลังจะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของท่านนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่โอกาสดีๆหรือการเงินที่ดีขึ้นของคุณนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้การเงินของคนเกิดปีมะเส็งนั้นมีเกณฑ์คล่องตัวขึ้นนะครับการเงินที่คล่องตัวขึ้นนั้นมาจากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในดวงชะตาการเงินของท่านโอกาสบางอย่างที่เข้ามานะครับหรือบางสิ่งบางอย่างที่ท่านได้ทำสิ่งใหม่ๆที่ท่านได้เริ่มต้นจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ครับไพ่อัศวินแห่งเหรียญจะพูดถึงบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเส็งนะครับการเงินดีการเงินคล่องตัวนะครับแต่ยังเป็นลักษณะการเงินที่เข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ยังคงต้องระวังในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ของคนเกิดปีมะเส็งก็คือในเรื่องของเงินเก็บครับจะต้องระวังเรื่องของแม้เงินจะเข้ามานะครับแต่ก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะต้องจ่ายออกไปทำให้เงินไม่ค่อยมีเหลือเก็บสักเท่าไหร่จะต้องระวังในเรื่องของการเก็บออมด้วยนะครับคนเกิดปีมะเส็งทั้งหลายเอาล่ะครับนี่คือดวงชะตาการเงินครับของนักกษัตริย์ปีมะเส็งหรือว่าคนเกิดปีงูนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะเส็งกันบ้างครับมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะเส็งนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักกษัตริย์ปีมะเส็งหรือว่าปีงูนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหากคุณเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนรักนะครับหรือว่ามีความขัดแย้งบางอย่างในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงการคืนดีนะครับความรักของคุณยังคงมีหวังอยู่เสมอนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการคืนดีในความสัมพันธ์การปรับความเข้าใจกันหากใครที่ความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอดไพ่ใบนี้จะพูดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับไพ่แปดคทาจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะเส็งนะครับว่าความสัมพันธ์กำลังก้าวไปแล้วก็พัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างดีโดยเฉพาะใครหลายๆคนที่เริ่มต้นคบหาดูใจกันได้ไม่นานนะก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดก็ว่าได้นะครับไพ่สี่คทาจะเป็นบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะเส็งในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่นคงทางความสัมพันธ์นะครับหลายๆคู่มีเกณฑ์ที่จะมองละในเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกันก็เป็นได้นะครับสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบเจอใครบางคนนะครับเป็นคนที่คุณนั้นถูกชะตารู้สึกว่าคุยด้วยแล้วถูกคอคุยด้วยแล้วสบายใจมีความสุขและความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แหละครับเอาล่ะครับนี่คือดวงชะตาความรักครับของคนเกิดปีมะเส็งหรือปีงูนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับสำหรับวันนี้ อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ